สวัสดีครับพบกับผมไอตอมาทีวีเกมเมอร์นะ ตอนนี้อยู่กับเกม Adventure Quest Worlds นะฮะ Worlds ดิQuest Worlds ตอนนี้เราอยู่ที่ยูกาอินส์นะฮะ เป็นร้านยูกาหรือเปล่า ร้านเครื่องดื่ม โอ้โห เต็มเลยฮะ โอ้ my god ตอนนี้วันที่ 28 นะฮะ เดือนธันวาคมปี 2557 ตอนนี้เราก็ ไม่ได้ใส่ชุดอะไรนะ ยกเว้นใส่ดาบอะไรไม่รู้นะไอ้ดาบอะไรวะ ดาบเอ็กเบลดาบเอ็กเบลดเอ็กเบลด3,000นะฮะ เย้ยังสวยอะแต่ใหญ่โตนะฮะ ตอนนี้เราก็มีอาวุธ2ชนิดนะ ก็คือซามูไรคาตาน่าหรือแต่ผมจะชอบเรียกว่า Fox Blade นะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่ Fox Blade เลยซามูไรนั่นแหละ แต่มันหน้าตาคล้าย Fox ดี เห็นแล้วนึกถึงเมทัลเกียร์ โอเค ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ใส่อะไรนะ ยกเว้นใส่ อะไรว่าผ้าคลุมหรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ช่างมันตอนนี้ก็เป็นตาสีฟ้าฟ้า หมวกน้ำเงินนะ กลางๆโอเค เราก็จะวันนี้เราจะมาทัวร์เฮ้ยกดผิดไอ้ป่าลงไปบ้านทำไมวะ กดผิด โอ้กดผิด เดี๋ยว ไปไหนดี โอเค ชอสหรือเปล่าว่าเอาอะไรไม่รู้ชอสล็อต เอ็นเฮรัน ไม่รู้นะแปลว่าอะไร โอเค มาที่นี่ก่อนเลย รูบูส ไม่เคยเล่นหนานี้เลย เอ้าอ๋อใส่เน็ตช้าหน่อยนะ โอเค เราก็อยู่ที่นี่แล้ว โอเค เราจะเตรียมของก่อนนะ ผมก็มีชุดเยอะเลยนะ เอ้ย มีชุด3ชุดนะ ชุดนี้ ชุด เอมิเรต เอ็มเพอเรอร์ เจเนอรัล กับ เจเนอรัล แบทเทิล ออราเคิล แล้วก็ เดียโนนะ ชุดต้นตำรับที่ผมชอบใส่นะ นี่ มีของเทพเท่านั้นนะ แต่มันจะไม่ใส่นะ มันจะใส่ของกลางนะ มันจะใส่ของกระจักกระกลางนะ เพื่อความท้าทาย แล้วสไตล์ของผมเองนะ นี่ แล้วก็ ใช้ดาบที่คาดว่ากากที่สุดเลยก็เป็นไปได้นะ เป็นดาบที่หนึ่งในดาบที่พลังอ่อนแอที่สุดนะ ก็เป็นไปได้ นี่ครับผมจะใช้ครับ ผมจะมีแค่นี้นะ ไม่เห็นเท่เลยนักหนาเลย โอเค ช่างมันมาเริ่มกันเลย หา quest ก่อน ตอนนี้ ใช่ป่ะเนี่ย อันนี้ก็มี quest มี quest เหมือนได้คุยกับใครวะ ไอ้นี่ก็มี quest แต่มันเป็น quest ยังไงไม่รู้อะWelcome to โอเคยินดีต้อนรับน่าจะเป็นไอ้นี่นะฮะ โอเค Eyeball Wing ให้ quest นี้ให้ไปหา ลูกตากลม ปีกลูกตากลม ยังไงกัน โอ้ช่างมันช่างมันช่างมัน ไปทำกันเลยดีกว่าให้มา5อย่าง ไอ้นี่ใช่ป่ะ ตายนี่ ใช่เปล่าวะ ตีดิ ไม่ ผมจะไม่ใช้ skill 4นะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนลุม เดี๋ยวโดนลุม เดี๋ยวโดนลุม ไม่ใช่วะ เฮ้ย ไอ้นี่ ใช่เลย แน่นอน ใช่เลย ใช่ งั้นก็ skip ใช่ เดี๋ยวผมลืมไปอย่างหนึ่งว่าบางครั้งตีตัวนี้ก็คือมีทางเดียวก็คือตีตัวนี้นะ แต่บางครั้งคนก็จะไม่ได้ บางครั้งก็ได้นะ ก็ ตีไปเรื่อยเอานะ ตัวนี้ได้เปล่าวะ อ๋อ ได้นะ แสดงว่าใช่นะ โอเคนะครับ ก็กลับมานะ โอเค เสร็จ quest ไป quest แรกนะฮะ Winspy Short Prisoner Prisoner Prison Prison แหละ Mobius Survivor ผู้รอดชีวิต Mobius อะไรนี่หรือเปล่าวะ Excel นี่ อ๋อ ไปคลิกเฉยๆเนาะ อ๋อ เข้าไปใกล้ๆ แล้วเข้าไปใกล้ๆ ไม่ไปที่ tower เอ้ย ไปยังไงเนี่ย เอาต้องอ้อมเหรอ ไม่รู้เรื่องอะ อย่างง่ายเลย อันนี้มันมีพื้นที่อยู่เว้ย เอ้ย แต่ตรงนี้ไม่ ผมว่าไม่ใช่อะ ผมว่าไม่ใช่แน่เลย นี่ไง สองคนสุดท้าย นี่เข้าไปใกล้ โอเค เรียบร้อยนะฮะ โอเค เราก็เสร็จมา สอง quest ละ ไม่รู้ใช่ป่ะเลย IMP possible tag text IMP tooth ฟันของ I ของฟันของ IMP หรือ im อะไรนี่แหละ ไอ้นี่ใช่ไหม Fire IMP ผมว่าใช่นะ ดูดิ ดูจากฟันก็รู้แล้วว่าหน้าตามันอัปลักษณ์แปลกๆขนาดไหน น่าจะใช่นะ โอเค ถือว่าใช่ก็แล้วกัน ก็ลองตีไปเรื่อยกันดูนะฮะ ไอ้นี่มันใช่เปล่าวะ ลองดิ โหยนี่ตายยากว่ะ ตัวนี้โหดตัวนี้อืด อันนี้อืดแต่ก็ไม่รอดครับไม่รอด ต้องไม่รอดไม่มึงรอด ไม่น่าจะไม่ใช่นะ งั้นก็ข้ามไป เสร็จละ มา quest ต่อไปกันเลย You can miss it พลาดไม่ได้นะ Tower Info ไม่รู้อ่ะ ลองไปเนี่ย Tower Info เขาว่า Tower แปลว่าหอคอยหรือเสาอะไรนี่แหละน่าจะตรงนี้อ้าว What the เฮ้ย ทำไมมี cutscene แล้วมีอะไรอ้าว ถูกละ Tower Location โอเคเอากลับมาแล้ว เนี่ยสิ่งยังง่าย You can meet it เนี่ยชื่อ mission ทำไมมันแปลกๆวะ Far Side ไกลอะไรนี่แหละ Cyclops Content Lane Contact Lane Contact Lane หรือเปล่าวะ ไอ้นี่หรือเปล่า Cyclops ใช่ไหม Cyclops Contact Lens Contact Lens คืออะไรวะ เห็นพูดกันแต่ผมฟังไม่ละเอียดอ้อก็น่าจะเป็นหาจากไอ้ Cyclops Rider นะ ก็ตีกันตามไอ้ตัว Cyclops Rider เอ้าแล้วจะโอ้ยเนี่ย หากันตามไอ้ตัว Cyclops Rider กันงั้นจะขอ skip ไปก็แล้วกันตีไปเรื่อยๆ เสร็จละ มาอันสุดท้ายแล้ว ดูสิมันจะมีอะไร Slugfest Slugfest Slugfish Scrap Scrap อะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยว ขอดู quest แป๊บหนึ่งดิ มันได้หาอะไรวะ มันไม่หาเลยถ้าไม่ใช่ ถ้าเป็นที่ที่คาดไปถึงน่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่า เป็นที่สุดท้ายที่เราไม่ได้มา ซะด้วย มาลองดิ หนึ่งตัวเดียว ยังไม่ใช่วะ ไอตัวนี้เปล่าเฮ้ย slugfish เออน่าจะเป็นตัวนี้แหละ มีคำว่า slug เว้ยน่าจะใช่ อันนี้เดาๆนะลองตีดิวะ มันตีไม่ตายสิวะทำไมมันเมื่อไหร่มันจะตีตายวะเนี่ย เออได้แล้วโว้ยวู้ฮู้ กลับบ้านกันโว้ย เสร็จแล้ว เป็นไงครับ เสร็จแล้ว ยังไง นั่นไงอ่ะ นี่อย่าบอกนะต้องทำทั้ง3คนอีก2คนเหรอ โอ้โห ไม่ใช่เรื่องเล่นนะเนี่ย มันใช่เปล่าดูดิดูแมปขอดูแมปแป๊บหนึ่ง sorry ก็ใช่ว่ะ เราทำเสร็จไป6 quest ของ26 26เหรอ อ๋อ อย่าบอกนะว่าอีก2คน โอ้ ตายละ โอเค The City Discover โอเค โอ้จะครบ10นาทีแล้ว งั้นก็เดี๋ยวเจอกันในตอน2แล้วกัน เดี๋ยวข้ามไป เดี๋ยวไปดูคลิปที่2แล้วกัน ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปหนึ่ง เดี๋ยวหาก่อนมันทำยังไงวะ มันทำยังไงวะเนี่ย เอ๊ะแปลกๆ